มานี่ โอ้โหยหาเรื่องฉันตกงานเหรอ โอ้ยเครียดจริงๆชบาที่ไหน
นั่นมันชบาคนรักข้านะ
คุณกันเดอะสตอร์ เขาดังจะตายรู้จักปะ
สตอไหนไม่รู้จักอะ
สตอร์เดอะสตอร์
อ๋อ
ฉันถามหน่อย ชบาที่แกพูดถึงอะผู้หญิงผู้ชายอะ
ผู้หญิงซะวะใครบ้าไปนะผู้ชายด้วยกันฟ้าผ่าตาย
คุณกันเนี่ยเขาเป็นผู้ชายทั้งแท่ง
แกรู้ได้ไงเป็นทั้งแท่ง
รูปร่างขนาดนั้นใหญ่ขนาด
แล้วแกกับเขาเนี่ยใครแท่งใหญ่กว่ากัน
ฉันมั้งมึงเดี๋ยวลามก
อะไรอะ
ฉันน่ะไม่ใช่ฮอทดอกฉันน่ะ หมูแฮมเว้ย ไปกัด ทะลึ่งตึงตังเร็วเข้า ยังครับ
ชบา
กันเดอะสตอคะดิฉันอยากทราบว่าซิงเกิลใหม่ล่าสุดคุณกันอยู่ค่ายเก่าหรือค่ายใหม่คะ
แน่นอนครับต้องเป็นค่ายใหม่สิครับเพราะว่าค่ายเก่าของเราหมดสัญญาเรียบร้อยแล้วครับผม
อ๋อค่ะแล้วค่ายเก่าเขาไม่ว่าเหรอคะ
ช่างมันนะผมไม่สนใจอยู่แล้วฮะ5 ปีเต็มๆที่ผมใช้ชีวิตอยู่กับเขามันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยครับผม
ดูอาการมาให้สัมภาษณ์เนี่ยแม่งพวกมาให้เกียรติกูเลย
ใช่เฮียเพราะมีแต่คนเกลียดเฮียทั้งนั้นแหละ
เขาเกลียดทั้งซอยเฮียไปไหนไม่ไหนมีแต่คนเรียกอาเจกแม่อาเจกแม่นั่นเลย
เดี๋ยวกูเจ้าชู้มีแม่เจ๊กโคง
ไม่ใช่เขาบอกอาเจ๊กแม่นี่แหละ
เจ๊กแม่มึงเจ๊ไอ้เฮีย เฮียแล้วต่อไปนี้กูจะไปหาน้องร้องที่ไหนอะ
อะไรเฮียว่าอะไรนะ
ว่าต่อไปนี้กูจะไปหาน้องร้องที่ไหน
นี่ไง โดเรมีฟาโซลาซิโด
เลโดเรมีซาฟาเตดีลา
พวกมึงร้องเพลงไล่เลย
หัดประสานเสียงกันทุกวันผมหัดประสานเสียงทุกวันเฮีย
เฮียเราซุ่มไม่เคยบอกเลย
ผมก็อยากจะเป็นนักร้องไอ้นี่เต้นเก่งนะ
พูดให้เฮียฟังกู
ให้เราประสานเสียงที่เราซ้อมกันในห้องน้ำอ่ะ ปะดาไปดูปั๊บปูไปดูปูไปดูปะดาไปดูปั๊บปะดาปั๊บฮู ฮูวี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 ฮูฮ่า
ไอ้เฮียแผ่นเสียงมึงบูดอะ
ทำไมเฮีย
ของมึงไม่บูดธรรมดาของไอ้เฮียนี่เน่าเลย
เพลงมันมีคุณภาพไงเฮีย
ใช่เสียงดีก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยกลิ่นต้องมาด้วย
ร้องปั๊บนี่ต้องแฟนๆเพลงต้องติดเลยติดตามเลยติดกลิ่นติดอะไรทุกอย่างอะเฮีย
ไอ้สักแค่คิดก็เจ๊งไป50แล้ว ร้องเพลงซ่อนจริงเงี้ยไปร้องให้ใครฟังกูจะขายออกไหมเนี่ย
เอาหน้าตาด้วยไง
โอ้โหมึงคิดว่าเป็นนัดเอกเหรอ หน้ายังไอ้เหี้ยตากแห้งไอ้สัตว์นี่ก็ไม่รู้เอาฝ้ามาจากไหนเต็มหน้าหมด
ที่บ้านร้อนเฮีย
แล้วก็ตีฝ้ากลางรอง แม่งเอ้ยไปครึ่งป้ายปิดประกาศรับนักร้องใหม่มาให้หมด
รับสมัครนักร้องใหม่
อีกแล้วเหรอเฮีย เที่ยวที่แล้วก็โอ้โหตั้งหลายคนแล้วนะ
ก็กูแม่งไม่มีใครร้องเข้าหูเลยตอนคนนี้เฮียตากแห้งไปครึ่งป้ายประกาศเลยรับสมัครนักร้อง
เผื่อจะมีม้าเผือกมาสักตัว
ใช่เหรอ
ใช่ดิ
ม้าเผือกเหรอ
เขามีแต่ช้างเผือกไอ้เหี้ยม้าเผือกมายังไง
ช้างเยอะแล้วเปลี่ยนม้าบ้างเฮีย
เอานะเฮียนะเหนื่อยกันอีกแล้วเราต้องต้อนรับขับสู้อีกแล้ว
โอเค
นักร้องแต่ละคน
ไอ้สักทำงานนิดๆหน่อยๆอีกออกบอกว่าเหนื่อยทีรับเงินกูไม่เห็นบอกเหนื่อยเลย
แล้วบนใครเหนื่อยรับเหนื่อยเลย
กูบอกให้ไปติดป้ายก็ไปติดป้ายอย่างที่กูบอกนั่นแหละ ฮัลโหล ใครอ่ะ อ๋อ เอาว่า ว่าไง จะให้เฮียร้องเพลงให้ฟัง วันนี้เสียงเฮียไม่ดีเว้ยเสียงแหบมาเช้าดูไปจักมากไปหน่อย เฮ้ยแต่อาศัยปังลูกน้องเฮียมันร้องเพลงเพราะนะเว้ยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยใช้ไล่เลย ฟังมาไหมอ่ะ ไล่ โอเคเดี๋ยวให้มันร้องให้ฟังนะ เอาว่าอีอยากฟังเพลง ผมบอกแล้วว่าลือร้องเพลงเพราะโชว์เลยโชว์เลย
ได้เฮียได้เฮีย
โอกาสเดียวดักอักแพงเลย
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
แค่ลีลาก็แดกทางแล้ว
จะอยู่อีกนานเท่า ไหร่
มันต้องอย่างนั้น
จะคลองโสดความสาวให้เหงาใจ
พอจับใจ
คอยใครเล่า นา
สุดยอด
เดี๋ยวก็แก่เกินการเมื่อเรือขึ้นคานเกยท่า
เฮียเฮี ยครับเฮีย เฮีย เฮียคนมาเต็มเฮีย
ใครจะมาเมียงมองไม่ไม่ตาเป็นวัยชรา
คนมาเต็มหน้าเฮีย คนมาเต็มเฮียฟังผมดิเฮีย
งอดยานแต่งงานเถิดน้อง
พอได้แล้วพอได้แล้ว
อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน
พอได้แล้ว
เดี๋ยวตายไปยมพบาล
มึงคิดว่าเสียงมึงดีมากเลยอ่ะไอ้เหี้ยพอแล้วเพิ่งโทรศัพท์ ลองหมาไปแดกในขยี้อยู่นั่นอ่ะ
เฮีย
ว่าไง
คนน่ะมาเต็มหน้าบริษัทเลย
มาสมัครร้องเพลงใช่ไหม
จะมาสมัครร้องเพลงวัยรุ่นหนุ่มสาวเพียบเลย
มาเทใช่ไหม
มาเทสก่อนไงเฮีย
ให้มันเข้ามาทีละโคง
เข้าเลยนะเฮ้ยไอ้จิ๊กโกนะเข้าเลยเฮ้ย
อ่า
โอ้เดินช้าเหลือเกิน
ดีครับเฮีย
ว่าดีว่าดีโอ้โหสัมมาคารวะ
โอ้โห มาจะหมักร้องเพลง
อ๋อ
ก่อนที่จะร้องเพลงเนี่ยเคยทำอะไรมาก่อน
โอ้โหนี่เป็นนักกีฬา
นักกีฬากีฬาประเภทไหน
โอ้ ยิงนับเด็ก
ยิมนาสติก
ยิมนับสติ๊ก
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ ยิมนักเด็กไง
อ๋อยิมนักกระติก
โอ้
ยิมนาสติก
ไม่ได้เดี๋ยวปะเหนียวเลย
อะไร
ยินนั้นเด็กเนี่ยที่เนี่ย
อ๋อยินนักติก
แหลมเลยใช่ใช่ใช่
แล้วนอกจากยิมนาสติกอะเล่นกีฬาอะไรแล้วอีก
โอ้โหนี่ก้ม เป็นลง
ก้ม
อ๋อ ลูกน้องตองสิทธิ์เชยฉายาก็เบงลง
ได้
แทงสีนุก
ได้เลยพอหยิบลูกมาตั้งนี่ยืนปั๊ม โอ้ยนี่
พอก้มแล้วก็เป็นลม
เป็นลมไม่ได้
เป็นลม
ก้มเป็นลม
ก้มเป็นลม
โอ้โหเดี๋ยวปะเหนียวเลยก้มเป็น
เป็น
ลง
นั่นไงก้มเป็นลม
โอ้โห
ก้มเป็นลงหมายถึงว่าแทงลงไปเลย
อ๋อ
ก้มเป็นลม
อย่าให้เขาไล่ก้มก้มมาไหลลงมานะ โบลิ่งเล่นได้ไหมโบลิ่ง
โบลิ่งนี่โอ้โหตีจะไหมเลย
สี่สาไหมเลยอยากจะดูท่าโยนโบลิ่งทำให้ดู
ไหมเลย
ได้
ได้ไหม
ได้
ถ้าเหมือนโยนแตงโมนะเฮีย
โอ้โห
โอ้ยหงายท้อง
อันนี้แค่ดูเลิงอยู่
อ๋อดูเชิง
อ๋อดู
นี่โยมา
แม่งเอ้ยมาเล่นต่อยมวย
เลย
อ๋อ
นี่โยมาลิง ปอง
โยไหลลงท่อไปเลย
ปอง นี่รวยก็ได้
รวย
นี่
มวย
มวย
อ๋อต่อยมว่ย
นี ครูฝึกเก่า
เป็นขอเป็นครูฝึกด้วย
เป็นครูฝึกนี่
มันหลายเป็นนะเฮีย
เขาได้สองมากับมือ
เขาใส่อีสองมากับมือ
นี่เขาคอนี่สองมากับหัวเลย
อ๋อเอาหัวสองมาด้วย
สามารถนี่ มาปะเปิกหักหลอก
หักหลอกหักหลอก
หักแล้วหลอกล่อไงให้คู่ต่อสู้งง
หักแล้วหลอกล่อ
ไม่ใช่
หักหลอก
หักศอก
นี่ นี่โอ้โหดีดีด้วยแปลหน่อย
หักศอก
นี่ ร้องเพลงได้ไหม
อ่า
อ้าวแล้วเป็นนักกีฬามันร้องเพลงอ่ะ
ไม่แน่นะสามารถพายาลุงอีกำลังนะต่อยมวยด้วยร้องเพลงด้วย
เออ ได้
อ๋อ
เนี่ยแนวเนี้ยว่าต้องการเลย
เพลงแรก ลีไลดามาบ้านหนึ่ง ลึงเราไม่เล่าเล่าไลดามา
อ๋อ
แผ่นไม่แผ่นก็เอี่ยมถอนเหมือนกันละสำคัญ
อ๋อ
อะไรมา
ละที่อย่างได้เกียรติ
ไงนี่
นี่เฮียร้องได้
เกียนข้าวแกงก็มีเวียดตะเมียนทวนเลี้ยนอร่อยเหมือนกันนะ
ลิง นี่ เห็นไหม
เพลงนี้ว่าชอบว่าชอบ
นี่ออมดอมล้างไปลอยนี่
ไอ้ น้องหน่อยเจ้าจึงอ่องใจ
เฮียไปนั่งแทนมันดีกว่าให้มันมานั่งแทนเฮีย
โอ้
ให้แต่มังร้องเพลงโดงนะเว้ยนอกจากสองเพลงนี้แล้วร้องเพลงอะไรเลยอีก
ไม่ได้เบื่อง ยิ่งยงยอดบัวงาม
ร้องไห้ด้วย
ข่าวข่าวเงียบอายไปจองดำลี
สองสำลี
นึกว่าไปได้ลี โอลีน้องมาไงลัวนี
อ๋อโอ้สีน้องมาขายหลัว
่
ใช่หรือว่า
หัวหลัวพวกเข่งอะไรพวก
โฮม
อ่า
นี้ อีซีเนี่ยหากินไงยังอ่ะ
นะนี่แล้วมีเพลงดวงตัวด้วย
มีอัลบั้มเป็นของตัวเองด้วย
ตอนนี้ของในเว็บไลต์
ได้ข่าวว่า เปลี่ยนปกใหม่แล้ว
ทำไมอะโปกาเป็นไง
เอาไปวางนางไงแดดมันเลียสีขายไม่ออกเลยกลับมาเปลี่ยนใหม่
แหมไม่แน่อยู่บริษัทเฮียอาจจะ แหลมเลย
เฮ้ยถูกจะตาไหนอย่างเลย ไหนไหนไหน
เฮียดูหนามีลาหลี
มีราศี
อ๋อมีราศี
แล้วหนาเป็นผู้นำ
เป็นผู้นำ
ประเทศ
ผู้นำผู้หญิงเขาโรงแรม รอเลงรอเลง
เฮ้ยเราไม่ดีตีหลกอ่ะ
วางไม้อาบัมแลนเลย
เอาหน่อยเอาหน่อยไหนๆก็มา
จะวันดีรับจะมังไรไหม จะไปที่ไหนกายก็ปูแหลมเลย อันเด็กข้ามข้ามพี่เป็นไรอ่างดอกเร็วไว้ขารีบน้องเอ้ยแหลมเลยเฮ้ยดอง
เฮ้ยพอแล้วเข้าใจเข้าใจ
ดอกมาไวๆนี่มีเรื่องแล้วเลย
เฮ้ย
แหลมเลย
เอามันไปอ่านเลย
แหลม
เอาส้นเตียนนี้ใครจะฟัง